สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ MG Extender นะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Minor Change ที่เขาได้ปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาปรับเปลี่ยนใหม่จนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวโครงสร้างของเขายังคงใช้เป็นรุ่นเดิมอยู่นะฮะ ดีไซน์ด้านหน้านะครับก็จะเห็นได้ว่ากระจังค่อนข้างใหญ่นะครับมีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเป็นเส้นโครเมียมนะฮะตัวโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นโลโก้แบบขนาดใหญ่นะครับ ที่เห็นด้านบนสองเส้นนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นไฟ daytime running light แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะไฟหน้าของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ เหตุผลที่เขาออกแบบไฟหน้าให้อยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะได้ไม่ไปแยงตาของรถคันที่อยู่ทางด้านหน้านั่นเองนะครับ ล้อแม็กนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็มาล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะดีไซน์ของล้อเนี่ยก็เป็นสี two-tone นะครับสีสีเทาตัดกับสีเงินนะฮะ แล้วก็มีระบบ iSmart มาให้ด้วยนะฮะมีกล้องรอบคันนะครับด้านหน้าก็มีนะแล้วก็ด้านข้างกล้องจะอยู่ตรงนี้นะฮะมีให้ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังก็มีกล้องให้ด้วยนะครับ มือเปิดประตูนะครับก็เป็นสีเงินโครเมียมนะฮะมีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ รุ่นที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็เป็นรุ่นยกสูงนะฮะราคาของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรุ่นท็อปของเขา แล้วก็มาในเกียร์ออโต้ครับตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะโทนสีเบาะเนี่ยก็ เป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับตรงนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นลายเคปลานะฮะ พวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านหุ้มหนังนะครับ คือดีไซน์ภายในเนี่ยก็จะเหมือนกับของเดิมเลย มีจอกลางให้นะก็เป็นจอขนาดใหญ่นะฮะแอร์ก็เป็นแบบออโต้ดีไซน์ของหัวเกียร์นะฮะค่อนข้างสวยงามแล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับการจะเปลี่ยนโหมดไปขับสี่เนี่ยก็บิดได้ที่ตรงนี้นะครับ วัสดุตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นแบบ soft touch นะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยเป็นแบบพลาสติกแข็งครับ กระจกมองไปด้านหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงนะฮะมีกล่องใส่แว่นตาด้วยนะครับ และกระจกที่บังแดดเนี่ยมีกระจกด้วยนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้า แล้วเขาก็ยังมีปุ่มสตาร์ทด้วยนะในรุ่นนี้นะฮะก็คือภายในโดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อน Minor Change เลย แต่ดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ สำหรับเบาะหลังนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็มีเบาะหลังที่เป็นสี two-tone นะครับเหมือนกับเบาะหน้าเลยแล้วก็มีเอ่อเป็นแอร์หลังให้นะฮะ มีสองช่องแล้วก็เปิดปิดได้ด้วยนะครับ มีช่องจ่ายไฟสิบสองโวลต์ให้หนึ่งจุดครับ ช่องเก็บของหลังกับหลังเบาะนะฮะ ตรงนี้ มาดูดีไซน์ด้านหลังครับ ดีไซน์ของไฟท้ายนะครับ ก็ไม่เหมือนกับของเดิมนะ ไฟท้ายเนี่ยสวยและโดดเด่นมากครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของตัวไฟนะที่เขาเรืองแสงมาให้เอ่อที่เขาส่องสว่างเนี่ยคือตรงนี้นะฮะส่วนที่เราเห็นตรงนี้กับเส้นตรงนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ตัวตกแต่งที่เป็นสีแดงนะครับ แต่เมื่อเรามองรวมๆแล้วเนี่ยจะเหมือนว่าไฟด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันเชื่อมต่อติดกันนะฮะแต่จริงๆมีแค่ตัวไฟท้ายตรงนี้เท่านั้นนะฮะตัวนี้เป็นเหมือนเป็นชุดแต่งของเขานะครับ แล้วเขาก็ยังมีกล้องหลังให้ด้วยนะ อันนี้เป็นสีเงินโครเมียมนะครับ อ่า รุ่นนี้ก็คือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ diff lock นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในรุ่นอ่า MG Extender นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีรุ่นตัวถังแบบสองประตูที่เป็น cab นะฮะ อันนี้คือรุ่นตัวเตี้ยของเขานะครับ รุ่นตัวเตี้ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สวยงามเหมือนกันนะฮะ อันนี้พาชมแบบผ่านๆแล้วกันนะครับสำหรับในรุ่นตัวเตี้ย คือเขามีทั้งหมด แปด รุ่นย่อยนะครับสำหรับ MG Extender นะฮะ ในรุ่นตัวเตี้ยคันนี้เนี่ยที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะฮะรุ่นนี้ก็ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เหมือนกับในรุ่นก่อนหน้านี้เลย นะถึงแม้ว่าจะ minor change เนี่ยคือเขา minor change แค่ตัวภายนอกนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ย โดยรวมยังเหมือนเดิม แล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้กันก่อนละกันนะฮะสำหรับ MG Extender นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ